รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเวียดนามถามศัพท์ครับ โอ้โห คุณรินช่วงนี้นะครับไถฟีดในโซเชียลมีเดียเนี่ยเจอแต่เพื่อนๆไปเช็คอินที่ร้านกาแฟมากไปหมดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วคุณรินเนี่ยเป็นสายคาเฟ่บ้างหรือเปล่าครับ
ว่างๆลินก็ชอบนะคะ ไปนั่งคาเฟ่ดื่มกาแฟถ่ายรูปเค้กรู้สึกผ่อนคลายดีค่ะ
อื ม โอ้โห งั้นแบบนี้นะครับ ต้องให้คุณรินแนะนำแล้วครับว่าถ้าเป็นที่เวียดนามเนี่ยเมนูกาแฟเมนูไหนที่มีแนะนำบ้างไหมครับ
มีสิคะที่เวียดนามเนี่ยกาแฟหอมอร่อยกลมกล่อมแล้วก็
อืม
รสชาติขึ้นชื่อมากๆเลย
ดีเลยครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับเมนูกาแฟไข่เวียดนามในช่วงเช็คอินเวียดนามครับ
กาแฟไข่เวียดนาม เครื่องดื่มรสชาติแปลกใหม่ที่ใช้ไข่แดงตีกับน้ำตาลทรายหรือนมข้นหวาน จนขึ้นฟูเป็นฟองครีมเหนียวนุ่ม แล้วเติมส่วนผสมอื่นๆลงไปตามสูตร ก่อนนำไปโปะไว้ด้านบนของกาแฟดำอันเข้มข้น และได้กลายเป็นเมนูกาแฟฮิตในหมู่ชนคนเวียดนาม รวมถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ที่อยากไปทดลองดื่มดูว่ารสชาติกาแฟไข่นั้นเป็นอย่างไร กาแฟไข่มีชื่อเรียกในภาษาท้องถิ่นว่า กาเฟจึง เป็นสูตรกาแฟดั้งเดิมของเวียดนามตอนเหนือ มีต้นกำเนิดประมาณ แปดสิบ ปีมาแล้ว ส่วนผสมหลักๆ ในตอนแรกเริ่มก็มีกาแฟโรบัสต้า นมข้นหวาน ไข่ไก่ใช้เฉพาะไข่แดง ชีส และเนย ภายหลังมีการนำกาแฟ blend ระหว่างโรบัสต้าและอาราบิก้ามาใช้ นอกจากจะได้รสชาติที่เข้มข้นแล้ว ยังได้ในเรื่องกลิ่นหอมกาแฟเข้ามาเสริมอีกด้วย ตอนเสิร์ฟให้ลูกค้า กาแฟไข่จะมีสอง layer คือ กาแฟดำอยู่ด้านล่าง ขณะที่ฟองครีมไข่แดงลอยอยู่ด้านบน ดูสวยงามมีระดับไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
หลายๆ คนอาจจะเบื่อนะครับกับเมนูกาแฟแบบเดิมๆ อาจจะลองเป็นกาแฟไข่เวียดนามก็ถือว่าแปลกใหม่แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับคุณริน
ใช่แล้วค่ะ ว่าแต่คุณเอสอยากจะลองสั่งเมนูกาแฟไข่ดูไหมคะ
อืมก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ แต่ติดอยู่นิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือภาษาเวียดนามเนี่ยต้องพูดว่ายังไงครับคุณริน
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าสมมติเราอยากจะสั่งกาแฟไข่นะคะ เราจะพูดเป็นประโยคแบบนี้ค่ะ
อืม
Một cốc cà phê trứng ạ.
หม ดก๊กกาแฟ
Một cốc cà phê
กา เฟจึงอะ
cà phê trứng ạ ถูกต้องค่ะ
อืม
Một cốc นะคะก็คือ หนึ่ง ถ้วยนั่นเอง เราจะเอาจำนวนขึ้นก่อนนะคะ เราอยากจะสั่งกี่ถ้วยเราก็แจ้งไปก่อนนะคะแล้วตามด้วยสิ่งที่อยากจะสั่งนั่นก็คือ
ครับ
cà phê trứng
ว้าว
อ่า cà phê trứng ก็คือกาแฟไข่นั่นเอง cà phê กาแฟนะคะ
ครับผม
ส่วน trứng แปลว่าไข่ค่ะ
แหม
อ่า
สายเช็กอินแบบเราแบบนี้จะสั่งแค่กาแฟไข่อย่างเดียวก็คงไม่ได้แล้วครับคุณริน
ใช่แล้วค่ะ บางครั้งที่คุณเอสอยากต้องการดูแบบเมนูหรือว่าอยากให้พนักงาน
ขอคำแนะนำเพิ่มอืม
ใช่ค่ะขอคำแนะนำเพิ่มเนี่ย คุณเอสอาจจะพูดแบบนี้นะคะ บอกว่า có menu gì đặc biệt Có menu gì đặc biệt ใช่ค่ะ
Có menu gì đặc biệt อืม
ใช้ทับศัพท์เมนูได้เลยนะคะ
ครับผม
đặc biệt เนี่ยก็คือลักษณะพิเศษนะคะ Giới thiệu cho tôi được không ạ?
อืม
Giới thiệu cho tôi được không ạ?
Giới thiệu giới thiệu cho tôi
Giới thiệu cho tôi được không ạ?
được không ạ?
ใช่ค่ะ คำว่า giới thiệu แปลว่าแนะนำนะคะ
ครับผม
cho tôi ก็คือให้ผม được không ก็คือได้ไหมนั่นเอง
โอ้โฮ ดูจากแต่ละเมนูเนี่ยเยอะแยะไปหมดครับคุณริน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าแต่กาแฟในเมนูต่างๆเนี่ยออกเสียงว่ายังไงบ้างครับคุณริน
อากาแฟมีหลายประเภทมีหลายแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติอ่าคำศัพท์พื้นๆก่อนนะคะเริ่มจากที่กาแฟเนาะ
อืม
กาแฟก็ออกเสียงใกล้เคียงกัน ก็คือ cà phê
กาเฟ
ใช่ค่ะ ออกเสียงเป็นกอไก่นะคะ cà phê ก็คือกาแฟนั่นเองค่ะ
อืม ครับ
ส่วนหลายท่านนะคะ รักษาสุขภาพชอบกินกาแฟดำ เราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า cà phê đen
Cà phê đen
ใช่แล้วค่ะ cà phê đen đen แปลว่าดำนั่นเองค่ะ
อื ม อ๋อ
อ่าอย่างรินก็ชอบกินกาแฟดำนะคะหรือ
ครับผม
cà phê đen นั่นเอง ต่อไปบางท่านอาจจะชอบเป็นช็อกโกแลตอ่าไม่ทานกาแฟแต่ว่าทานช็อกโกแลตเนาะเราจะพูดเสียงแบบนี้นะคะ
อืม
sô cô la
Sô cô la.
ใช่ค่ะ sô cô la ก็คือช็อกโกแลตนะคะ
อืม
นอกจากช็อกโกแลตแล้วอ่าชา
ครับผม
น้ำชานะคะเนี่ยเราจะเรียกว่า trà
จ่า
ใช่ค่ะ trà จะแปลว่าชา แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของชาเขียว
อืม
นะคะ เราจะพูดว่า trà xanh
จ่าแซง
ใช่ค่ะ trà xanh ก็คือชาเขียวนั่นเอง
อืม
xanh แปลว่าเขียวนะคะ
ครับผม
อืม
เอ๊ แบบนี้ครับคุณรินบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบดื่มแค่ชาอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ยังมีเมนูอื่นเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อืม นมสดนะคะ
ได้เลย
ถ้าเป็นนมสดเนี่ยเราจะพูดว่า sữa tươi
เสือเตือยอืม
Sữa tươi ใช่ค่ะ Sữa tươi Sữa แปลว่านม ส่วนคำว่า tươi แปลว่าสด อ่า บางท่านจะกินนมร้อนอ่านมเย็น
ครับ
ลักษณะการสั่งร้อนหรือว่าเย็นเนี่ย อย่างคำว่าร้อนนะคะ เราจะพูดว่า nóng
หนำ
Nóng
หนอง
อา จะเป็นเสียงงองูแต่เป็นปิดปากนะคะ Nóng อา
หนอง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ส่วนคำว่าเย็นนะคะ เย็นเนี่ยในลักษณะ อ่า เราจะใช้คำว่า đá
ด๋า
อา คำว่า đá เนี่ยแปลตรงตัวแปลว่าน้ำแข็ง
อ๋อ
อา ก็คือใส่น้ำแข็งนั่นเองเป็นเมนูเย็นนั่นเองค่ะ
ครับผม
Đá
Đá
ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ พูดถึงเรื่องของเมนูเย็นไปแล้วครับคุณรินเพื่อนของผมบางคนเนี่ยก็ชอบเป็นสายแบบสายปั่น
ค่ะ
สายปั่นอาน้ำผลไม้ปั่นนะครับปั่นเรื่อง
Healthy อาสายปั่น <chuckles> อา
ไม่ใช่
<chuckles> ปั่นเรื่อง
น้ำผลไม้ปั่นคุณรินอืม
โอเคค่ะ น้ำผลไม้ปั่นนะคะ เราจะเรียกรวมๆว่า Sinh tố
อ๋อ Sinh tố
ใช่ค่ะ Sinh tố นะคะ แปลว่าผลไม้ปั่นนั่นเอง
ครับผม
อืมแล้วถ้าสมมุติเราจะชอบกินผลไม้ปั่นอะไร เราก็ค่อยพูดชื่อผลไม้ปั่นตาม
ยกยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง Sinh tố cam
Sinh tố cam
ใช่ค่ะ cam ก็คือส้มนั่นเอง
เป็นน้ำส้มปั่น
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
อืม นอกจากนั้นเนี่ย คุณเอสวันนี้ถ้าอยากจะลองสั่งน้ำผลไม้ปั่น อยากจะลองสั่งน้ำผลไม้ปั่นอะไรคะ
อืม งั้นขอเป็นแตงโมปั่น หนึ่ง แก้วแล้วกันครับ
ได้สิคะ แตงโมปั่นหนึ่งแก้ว เราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้นะคะ Một cốc sinh tố dưa hấu
Một cốc sinh tố dưa hấu อืม
Một cốc sinh tố dưa hấu ถูกต้องค่ะ Một cốc แปลว่าหนึ่งแก้ว
ครับ
Sinh tố ก็คือลักษณะของการปั่นนั่นเอง
อืม
แล้วก็ dưa hấu ก็คือแตงโม
โอ้โฮ ตอนนี้ผมก็ได้น้ำแตงโมปั่น
นะคะ
หนึ่ง แก้วแล้วครับคุณริน แต่ว่าแต่จะให้ดื่มแบบสดชื่นเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีขนาดหรือว่าไซซ์เพิ่มเติมไหมครับ?
อืม ถูกต้องค่ะ ในบางครั้งก็จะมีลักษณะของไซซ์หรือว่าขนาดเข้ามาด้วยนะคะเราสามารถใช้ทับศัพท์ได้เลยหรือบางครั้งเนี่ยเราจะพูดว่าแก้วขนาดเล็ก
อืม อ๋อ ครับ
ขนาดกลาง
อืม
ขนาดใหญ่
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เริ่มจากขนาดเล็กก่อนนะคะ แก้วเนาะ อ่า เราจะใช้แก้วเล็กนะคะแก้วเนี่ยเราจะพูดว่าก๊อก
อืม Cốc
ใช่ค่ะ ก๊อก
Cốc
อา เหมือนสามก๊ก แต่ว่าลักษณะปิดปากนิดนึงนะก๊ก
อืม ครับผม Cốc
ใช่ค่ะ เราก็จะพูดว่าก๊กหย่อ
Cốc nhỏ
ใช่ค่ะ หย่อแปลว่าเล็ก
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อา หรือเปรียบเทียบก็จะเป็นลักษณะไซส์ S
ครับผม
นะคะหรือถ้าสมมติแก้วขนาดกลางนะคะ
อืม
เราจะบอกว่าก๊กเหวือ
Cốc vừa
ใช่ค่ะ ก๊กเหวือ
Cốc vừa
ใช่ค่ะ คือแก้วขนาดกลางนะคะ ไซส์
อืม
M แล้วถ้าเป็นลักษณะของไซส์ L
ครับ
นะคะ เราจะพูดว่าก๊กตอ
Cốc to
ใช่ค่ะ ก๊กแปลว่าแก้ว ส่วน to แปลว่าใหญ่นั่นเองอา
<chuckles>
คุณเอสอยากสั่งแก้วไหนล่ะคะเนี่ย
ก็ต้องเป็นไซซ์ใหญ่นั่นแหละครับผม
อาจุใจเลย
จุใจเลยแหม
อา
แต่ว่าสาย healthy แบบเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องสั่งเป็นหวานร้อยใช่ไหมครับ
หวานร้อย <laughs> อ๋อ
<chuckles> หวานน้อย หวานน้อย
น้อยกับร้อยเส้นบางๆกั้นอยู่
เส้นบาง ๆกั้นอยู่นะครับ เฮลทีแบบเราต้องหวานน้อยเท่านั้นครับคุณริน
นะคะ ได้ค่ะ ถ้าหวานน้อยนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้ค่ะ Ít ngọt
Ít ngọt
ใช่ค่ะ Ít แปลว่าน้อย ngọt แปลว่าหวาน
อ๋อ ครับผม
นะคะ Ít ngọt แปลว่าหวานน้อย ถ้าสมมติหวานปกติ บางคนก็อ่าปกติเลยนะคะ
อืม
เราจะพูดว่า ngọt bình thường
Ngọt bình thường
ใช่ค่ะ ngọt แปลว่าหวานนะคะส่วน
อืม
bình thường ก็คือปกติ
อ๋
อ่า แล้วก็ถ้าสมมติบางคนแบบอุ๊ยอยากกินหวานๆต้อง
หวานร้อยแบบเรา <chuckles> ครับผม
หวานร้อยเพิ่มน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ่อเราจะพูดว่า quá ngọt
Quả ngọt
ใช่ค่ะ quá แปลว่ามากนะคะ ngọt ก็คือหวานนะคะ quá ngọt ก็คือเอาแบบหวานมากนะคะ
อืม
สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบหวานเลยไม่เอาหวานเลยนะคะ
อืม ครับผม
เราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้ค่ะ Không ngọt
Không ngọt.
ใช่ค่ะ Không แปลว่าไม่
อืม
ngọt แปลว่าหวานนั่นเอง Không ngọt ก็คือไม่หวานนะคะ
เยี่ยมมากๆเลยครับเครื่องดื่มได้แล้วเรียบร้อยครับคุณริน
ค่ะ
ผมอยากจะลองสั่งเค้กมาทานบ้าง
ค่ะ ดูหิวนะคะเนี่ย จะเอาอะไรบ้างคะ
<chuckles> ขอเป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วก็เค้กส้มแล้วกันครับ
ได้ค่ะ ถ้าสมมุติอยากกินเค้กช็อกโกแลตและเค้กส้มนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้นะคะ Một bánh sô cô la
Một bánh sô cô la.
ใช่ค่ะ Một แปลว่าหนึ่งนะคะ bánh ก็คือขนมเค้กหรือว่าเรียกเป็นลักษณะนามเป็นชิ้นก็ได้นะคะ sô cô la ก็คือช็อกโกแลตนั่นเอง
อืม แล้วถ้าเค้กส้มล่ะครับ
แล้วก็ถ้าเค้กส้มนะคะ เราก็จะพูดต่อแบบนี้ค่ะ Và một bánh cam
Và một bánh cam.
ถูกต้องค่ะ Một bánh cam หรือว่า bánh kem cam
Bánh kem cam.
ใช่ค่ะ Bánh kem cam ก็คือเค้กส้มนั่นเอง
ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ครับที่เราสั่งกันมาเนี่ยคุณริน
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อืม ถ้าอยากถามรวมๆเลยที่เราสั่งทั้งหมดราคาเท่าไหร่เราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้นะคะ
อืม
Tất cả bao nhiêu
Tất cả bao nhiêu?
ถูกต้องค่ะ Tất cả แปลว่าทั้งหมด
อืม
ส่วน bao nhiêu ก็คือเท่าไหร่นั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาชอบจะเพิ่มวิปครีม
ค่ะ
ผมก็ชอบเหมือนกัน
อืม
แบบนี้ต้องพูดว่ายังไงครับคุณริน
ค่ะ ถ้าวิปครีมนะคะ ในภาษาเวียดนามเนี่ยเราจะใช้คำว่า kem tươi
Kem tươi
ใช่ค่ะ คำว่า kem tươi เนี่ยหมายถึงวิปครีมนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าอยากจะพูดทั้งประโยคนะคะว่าขอเพิ่มวิปครีม เราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้นะคะ Cho tôi thêm kem tươi Cho tôi thêm
Cho tôi กิ Thêm
kem tươi ใช่ค่ะ
kem tươi อืม
คำว่า cho tôi ก็คือผมขอนะคะ thêm ก็คือเพิ่ม kem tươi ก็คือวิปครีมนั่นเอง หรือบางครั้งเราอาจจะพูดสั้นๆว่า thêm kem tươi
Thêm kem tươi อืม
ใช่ค่ะ thêm ก็คือเพิ่มนะคะ kem tươi ก็คือวิปครีม
ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากมีคำศัพท์เพิ่มเติมอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
กาแฟเอสเปรสโซล่ะครับคุณริน
อา สายเข้มนะคะเนี่ย
อืม
ถ้าสมมุติอยากจะสั่งเอสเปรสโซเนี่ย จริงๆ แล้วถ้าเป็นกาแฟพวกนี้เราสามารถใช้ทับศัพท์ได้เลยแต่เราจะใช้คำว่า
ครับผม
cà phê วางไว้ข้างหน้านะคะ Cà phê เอสเปรสโซ
Cà phê เอสเปรสโซ
ใช่ค่ะ และทีเนี้ยเราจะสั่งทั้งประโยคนะคะ
อืม
Cho tôi một cốc cà phê espresso
Cho tôi một cốc cà phê espresso
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นบือกเลยว่าขอ
อ ม
หนึ่ง แก้วนะคะ
โอ้โฮ
หนึ่งถ้วยนะคะ กาแฟเอสเปรสโซนั่นเอง อืม
ตอนนี้พร้อมแล้วครับที่จะไปสั่งเมนูในคาเฟมาเช็กอินเพิ่มเติมเนี่ย แล้วคุณรินนอกเหนือจากคำศัพท์เหล่านี้ครับ มีคำศัพท์อื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อา จะกินนี่หรือกลับบ้านล่ะคะ กินนี่แล้วกันเนาะ
อืมครับผม
ถ้าสมมุติบอกว่ากินที่นี่ ทานที่นี่นะคะ เราก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Ăn đây
Ăn đây
ถูกต้องค่ะ Ăn đây แปลว่ากินที่ร้านนะคะ
อืม
ส่วนถ้าสมมติบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกถามด้วยการว่าจ่ายเงินสด
อืม
อา จ่ายเงินสดนะคะ เราจะใช้คำว่า trả tiền mặt
Trả tiền mặt
Trả นะคะ แปลว่าจ่ายนะคะ tiền mặt เนี่ยแปลว่าเงินสดนะคะ หรือว่าเงินที่อยู่ต่อหน้าที่เราเห็นนั่นเองนะคะ เพราะว่าจริงๆคำว่า
อืม
mặt เนี่ยแปลว่าหน้า
ครับผม
tiền แปลว่าเงิน เงินที่วางอยู่ตรงหน้าก็คือเงินสด
อา
อา trả tiền mặt
Trả tiền mặt
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ รวมถึงคุณผู้ชมด้วย ก็น่าจะได้ทั้งเมนู แล้วก็ไปเช็คอินในคาเฟ่ที่ถูกใจในเวียดนามแล้วล่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่นะครับคือตัวอย่างประโยคสนทนาเวลาที่คุณผู้ชมจะต้องไปตามคาเฟ่หรือว่าสั่งเครื่องดื่มในเวียดนาม อย่าลืมนะครับ เมนูกาแฟไข่เวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจ ลองนำบทสนทนาเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี สำหรับวันนี้นะครับ เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ